ตะลุยกิน หก ร้านเด็ดในจังหวัดนครศรีธรรมราช รวมทั้งข้าวหวานและเครื่องดื่ม มีอะไรกันบ้าง ตามไปดูกันเลยนะครับทุกคน ลงเครื่องแต่เช้าขอพาไปกินแต่เตี้ยมกันสักหน่อย ร้านนี้นะครับขอบอกได้เลยว่าคนเยอะมากๆ ที่สำคัญรสชาติก็คืออร่อยสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นฮะเก๋าหรือว่าขนมจีบ เขาทำออกมาได้อย่างแป้งบางแล้วก็ไส้แน่นมากๆเลยครับทุกคน เราสั่งบะกุเต๋มาซดให้คล่องคอด้วย ไปต่อกันเลยนะครับกับขนมจีนแม่ยาย เราสั่งเป็นเซตใหญ่ก็คือว่ามีรวมน้ำยาทุกแบบของทางร้านเอาไว้เลย ที่เราชอบอีกอย่างเลยนะครับทุกคนคือเขาให้ผักมาเยอะมากๆ และแต่ละอย่างก็คือสดๆทั้งนั้น อันนี้เป็นขนมจีนน้ำยาปูนะ ร้านที่ สาม ของเราวันนี้ก็คือโกหนูหมูสะเต๊ะ นอกจากหมูสะเต๊ะแล้วนะครับเขาก็ยังมีตับสะเต๊ะแล้วก็ไส้สะเต๊ะด้วยครับทุกคน เราสั่งมาทุกแบบเลยขอบอกได้เลยนะครับว่าเขาทำออกมาได้ดีมากจริง ๆ คือเพิ่งเคยกินตับสะเต๊ะแล้วก็ไส้สะเต๊ะนะครับทุกคนตัวตับเนี่ยก็คือยังมีความแบบกรุบๆอยู่ด้านใน ส่วนไส้ก็คือไม่มีกลิ่นคาวเลย เป็นอีกหนึ่งร้านที่แนะนำมากๆ มาที่ของหวานกันบ้างดีกว่ากับร้านแป้งกรอบ วันนี้เราสั่งเป็นน้ำแข็งใสนะครับ ก็คือจะมีการใส่ทับทิมกรอบ ใส่มะพร้าว ใส่แห้วอะไรประมาณเนี้ย และที่พลาดไปได้แน่นอนต้องใส่แป้งกรอบลงไปด้วย อร่อยแล้วก็สดชื่นจริง ๆ มากินซีฟู้ดกันบ้างดีกว่ากับริมเลซีฟู้ด จานแรกเป็นกุ้งทอดซอสมะขามกุ้งตัวใหญ่มากๆ อันต่อไปก็คือจะเป็นปลาหมึกไข่ซอสหวาน และสุดท้ายก็จะเป็นแกงเหลืองรสชาติแซ่บสุดๆ ขอปิดท้ายทริปกินวันนี้ด้วยน้ำเต้าหู้แปดเซียน ที่เราชอบมากๆเลยนะครับ ก็คือว่าเขาอาจจะมีเครื่องเยอะมากๆ วันนี้ก็คือสั่งเป็นน้ำเต้าหู้นะครับ รสชาติกลมกล่อม แล้วก็คือสั่งเครื่องมาหลายแบบเลย